สุขศึกษาน่ารู้ by ครูตุ๊กณัชดากรรอดแก้ว ฟันของเรา วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาร้องเพลงกันจ้า พร้อมแล้วไปกันเลย
แปรงฟันกันเถอะ
หนูเป็นเด็ก เราต้องเรียนต้องรู้คอยดู ตามขั้นตอนเมื่อแปรงฟัน แปรงให้ดีทุกซี่เลย แปรงฟันอย่างน้อยสองถึงสามนาที ก็เป็นวิธีที่ทำให้ฟันคงทนและแข็งแรงนะ
ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะครับ
เอาละพวกเรา เรามาแปรงฟันทั่วปากกันดีกว่า เริ่มต้นที่ ฟันบนขวาด้านนอก
หนูเป็นเด็ก เราต้องเรียนต้องรู้คอยดู ตามขั้นตอนเมื่อแปรงฟัน
ต่อไป ฟันหน้าบนด้านนอก
แปรงให้ดีทุกซี่เลย แปรงฟันอย่างน้อยสองถึงสามนาที
ต่อไป ฟันบนซ้ายด้านนอก
ก็เป็นวิธีที่ทำให้ฟันคงทนและแข็งแรงนะ
ต่อไป
แปรงที่ฟันบน
ฟันล่างซ้ายด้านนอก
ข้างขวาหน้าซ้ายทั้งด้านนอกและด้านใน แปรงที่ฟันล่างข้างขวาหน้าซ้ายทั้งด้านนอกและด้านใน
ต่อไป ฟันหน้าล่างด้านนอก
แปรงที่ฟันบนด้านบนหรือด้านเคี้ยวให้สะอาดทั้งขวาและซ้าย
ต่อไป
แปรงที่ฟันล่างด้านบนหรือด้านเคี้ยวให้สะอาดทั้งขวาและซ้าย
ฟันล่างขวาด้านนอก
และลิ้นก็ต้องแปรง
เอาต่อไป
ก็เป็นวิธีที่ทำให้ฟันคงทนและแข็งแรงนะ
ฟันบนขวาด้านใน
แปรงที่ฟันบนแปรงให้ดีทุกซี่เลย
ต่อไป ฟันหน้าบน ด้านใน
แปรงฟันอย่างน้อยสองถึงสามนาที
ต่อไป ฟันบนซ้ายด้านใน
หนูเป็นเด็ก เราต้องเรียนต้องรู้คอยดู ตามขั้นตอนเมื่อแปรงฟัน
ต่อไป ฟันล่างซ้ายด้านใน
มึงก็มือปัดฟันออกจากเหงือกฟันบนปัดลงฟันล่างปัดขึ้น
ต่อไป ฟันหน้าล่าง ด้านใน
แปรงให้ทั่วบนล่างอย่างเงี้ยแปรงทุกทุกซี่ทั้งด้านนอกด้านใน
เอาต่อไป
เราเวลาแปรงฟันจับแปรงขึ้นฟันล่างคว่ำแปรงไปแปรงฟันให้มันถูกวิธีวางขนแปรงอย่างเงี้ยแนบขอบเหงือกไงเอียงแปรงสี่สิบห้าองศาขยับแปรงไปมาเล็กน้ก็ใช้ได้
ฟันล่างขวาด้านใน อ้าวต่อไปขั้นสุดท้ายแปรงลิ้น
เอาละพวกเรา หลังจากแปรงลิ้นเสร็จแล้ว บ้วนฟองออกก่อนนะครับ บ้วนฟองออกก่อน
แปรงฟันแปรงฟันให้มันถูกวิธีวางขนแปรงอย่างเงี้ยแนบขอบเหงือกไงเอียงแปรงสี่สิบห้าองศาขยับแปรงไปมาเล็กน้อยก็ใช้ได้
หลังจากนั้นนะครับ บ้วนน้ำครั้งเดียวนะครับ บ้วนน้ำครั้งเดียว แล้วก็อย่าเพิ่งกินอะไรอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ
แปรงฟันแปรงฟันให้มันถูกวิธีวางขนแปรงอย่างเงี้ยแนบขอบเหงือกไงเอียงแปรงสี่สิบห้าองศาขยับแปรงไปมาเล็กน้อยก็ใช้ได้
ว้าว พวกเราเก่งมากๆเลยครับ อย่าลืมนะครับ ปรบมือให้กับตัวเองด้วยครับ
เด็กๆอย่าลืมแปรงฟันกันนะคะ อย่างน้อยวันสองครั้งจ้า คุณครูมีการบ้านมาฝากกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ